More than lovers, destined to find one another. Like lightning and thunder, can't have one without the other. It was written in the stars, we can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together.
ค่ะ
ความเป็นมาแล้วก็ความแตกต่างของ Commit to Climate Season สามมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ บริษัทกรุงไทย-แอกซ่าประกันชีวิตนะคะ ในฐานะผู้นำบริษัทประกันที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมหรือ Green Insurer นะคะ เราก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนนโยบาย เอ่อ Climate Change and Biodiversity นะคะ ซึ่งในปีนี้บริษัทได้เล็งเห็นถึงความสำคัญนะคะของการที่เอ่อเราจะมาดูในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมที่รอบด้านยิ่งขึ้นนะคะ ใส่ใจมากขึ้น แล้วก็ครอบคลุมในทุกมิตินะคะ โดยแคมเปญนะคะในส่วนของที่เป็น Commit to Climate Season สาม นะคะ เราก็ยังอยู่ภายใต้ธีมนะคะของ Climate Change and Biodiversity นะคะ ซึ่งในปีนี้นะคะเราก็ได้ ซี อาร์ Influencer ของทางบริษัทนะคะ คุณเต๋านะคะ เศรษฐพงศ์เพียงพอนะคะ ซึ่งเป็นนักร้องนักแสดงนะคะที่ใส่ใจในสิ่งแวดล้อมค่ะ ได้เข้ามาช่วยประชาสัมพันธ์ แล้วก็ผลักดันแคมเปญนี้ให้ทุกท่านนะคะได้เข้ามาช่วยกันรักษาแล้วก็ฟื้นฟูนะคะในสิ่งแวดล้อมของเราผ่านทางเรื่องของวิธีการง่ายๆนะคะ โดยผ่านทางกิจกรรมนะคะ สี่ กิจกรรมของบริษัท ซึ่งบริษัทจะจัดขึ้นตลอดทั้งปีนี้นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยกิจกรรมที่เป็นกิจกรรม Sea Life กิจกรรม River Life กิจกรรม Wild Life แล้วก็กิจกรรม Air Life นะคะ โดยทุก สี่ กิจกรรมนี้นะคะ ก็สอดคล้องกับนโยบายหลักของบริษัทที่เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไปค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่อ้อย แล้วก็ขอมีอีกหนึ่งคำถามเป็นของคุณเต๋านะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ครับ
คุณเต๋าความรู้สึกที่ได้รับเกียรติเป็น ซี อาร์ Influencer ของ Commit to Climate Season สาม อย่างต่อเนื่องอะค่ะ
ครับผมก็รู้สึกอ่าดีใจทุกครั้งนะครับผมแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติภูมิใจมากๆที่ได้มาเป็น
ค่ะ
ซี อาร์ Influencer นะครับในปีที่สามอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับก็ปีนี้ก็อย่างที่พี่อ้อยบอกนะครับก็คือเราจะครอบคลุมทั้งหมดเลยนะครับผมทั้งทะเลแม่น้ำลำคลองนะครับอากาศแล้วก็ป่าไม้นะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนนะครับมาร่วมกิจกรรมกันนะครับก็สามารถไปติดตามกิจกรรมได้ที่
ค่ะ ค่ะ
Facebook Fanpage นะครับ Heart in Action Volunteer หรือว่า Facebook Fanpage เต๋าเพียงพอนะครับก็อยากจะให้ทุกคนมาช่วยกันนะครับผม อ่าอนุรักษ์โลกของเรานะครับผมแล้วก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อมในบ้านเราให้มากขึ้นนะครับครับผม
โอเคคุณเต๋าขอบคุณมากค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ